ร้านบะเต็งที่มีเส้นเกี๊ยมอีไม่เหมือนใคร
ชวนมาชิมกับ
เชลล์ชวนชิมสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเกี๊ยมอีโบราณเจ๊ชุง เป็นร้านเกี๊ยมอีและก๋วยเตี๋ยวสูตรแต้จิ๋วที่เปิดมายาวนานกว่า 39 ปี มีทั้งเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นบะหมี่ แต่ที่คนนิยมกินคือเส้นเกี๊ยมอี สั่งทำพิเศษนุ่มลื่นคออร่อยมาก ส่วนน้ำซุปของเขาก็มีรสชาติหวานหอม ซดเปล่าๆบอกเลยว่าคล่องคอแน่นอน และเมนูที่เชลล์ชวนชิมขอบอกว่าห้ามพลาดก็คือเกี๊ยมอีน้ำที่เขาจะใส่หมูหมาช่อชิ้นโตๆมากับเส้นเกี๊ยมอีสุดนุ่มลื่น รสชาติกลมกล่อมหอมน้ำซุป และขอแนะนำให้ลองใส่น้ำพริกเผาเพิ่มลงไป เห็นสีแดงเข้มแบบนี้แต่ไม่เผ็ดมาก รสชาติจะออกหวานๆเล็กน้อย และใครที่เป็นสายหมึกกรอบบอกเลยว่าห้ามพลาดกับชามนี้ กับบะเต็งผสมหมึกกรอบเขาจะใส่หมึกกรอบมาให้แบบชิ้นโตๆแล้วก็อย่าลืมใส่พริกเผาเพิ่มเข้าไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติ เส้นเกี๊ยมอีสุดนุ่มลื่นกับหมึกกรอบที่กรอบและเด้งหนึบหนับร้านเขาเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึงบ่าย 2 ของหมดก่อนเขาก็ปิดก่อน อย่าลืมตามไปชิมกันนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดความอร่อยจากเชลล์ชวนชิมกดติดตามได้เลยครับ